รถกระบะแคปเปิดได้เกียร์ธรรมดา ค่าตัวนะคะไม่ถึง สามแสน วันนี้สุพามาชมทั้ง สอง คัน สอง ลำคันนี้เลยนะคะสำหรับ Vigo หน้าแชมป์เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ตัว E ปี สองพันสิบสาม และก็ปี สองพันสิบสี่ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ปี สองพันสิบสาม นะคะมาในลำสีขาว ส่วนปี สองพันสิบสี่ มาในลำสีบรอนซ์เทานะคะ ปี สองพันสิบสาม สีขาวนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วนสีเทาเพิ่งเข้ามาใหม่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาชมในส่วนของสีขาวกันก่อนเลยนะคะ ได้กระจังหน้านะคะ เป็นในส่วนของกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ได้ในส่วนของ ล้อเดิมนะคะ โรงงานเลยติดมากับตัวน้อง แล้วก็ได้ในส่วนของกระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะพี่ๆนะสำหรับภายในมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะคันนี้พวงมาลัยแบบสี่ก้าน ได้ในส่วนของหน้าจอวิทยุนะคะ ฟังเพลงได้เล่น ซี ดี ได้นะคะแอร์เป็นแอร์ปรับอนาล็อกเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆได้เป็นในส่วนของเบาะผ้านะเบาะผ้าเดิมโรงงานคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ สามแสน กว่านะ สามแสน กว่ากิโลเลยแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ไม่มีช้ำนะไม่มีรอยเจาะนะคะแม็กไลเนอร์กริบๆเลยนะคะแม็กไลเนอร์ถือว่ายังกริบอยู่นะคะพี่ๆเดี๋ยวไปชมอีกหนึ่งคันจะได้เป็น สองจุดห้า ตัว E นะคะ หน้าแชมป์ปี สองพันสิบสี่ นะคะ มาในลำสีบรอนซ์เทา นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ด้านหน้าได้ในส่วนของ ไฟหน้าแบบไฟ multi-reflector กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ แต่ว่าคันนี้จะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ เป็นส่วนของแม็กเดิมนะคะ มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะคันนี้ นี่ ภายในนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในคันนี้จะแต่งนะคะ ภายในเจ้าของเดิมจะบุนะคะ ในส่วนของ อ่ายางนะคะ ตรงฝาประตูมาใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านเหมือนกันนะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แอร์ปรับอนาล็อกเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆนะคะ ได้ในส่วนของเบาะผ้าเดิมนะคะ แล้วก็เบาะข้างหลังนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนนะคะ ใส่ไปในส่วนของเบาะที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะ นั่งสบายขึ้นนะคะ แล้วก็ปูในส่วนของพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กว่ากิโลค่ะพี่ รถปี สองพันสิบสี่ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังแม็กไลเนอร์คันนี้ต้องบอกว่ามีรอยเจาะนะคะ มีรอยเจาะนะนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ในส่วนของ Isuzu ขอโทษค่ะ Toyota Hilux Vigo หน้าแชมป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำสีขาวหรือลำสีบรอนซ์เทานะคะ รุ่นไหนนะคะ สีไหนปีไหนนะคะพี่ปีระหว่างปี สองพันสิบสาม กับปี สองพันสิบสี่ ในราคาค่าตัว สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน หรือ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน สามารถทัก inbox เข้ามาหาสุได้เลยนะคะ